สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูวาสีในรายการ Around the World และวันนี้เราจะไปท่องเที่ยวประเทศอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
ประเทศกัมพูชา มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรกัมพูชา ตั้งอยู่กลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทย ประเทศลาว และประเทศเวียดนาม ประเทศกัมพูชา มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีขนาดประมาณ หนึ่งในสาม ของประเทศไทย ประเทศกัมพูชา มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญ ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเขมร รองลงมาคือจีน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท ประเทศกัมพูชา มีภาษาที่ใช้กันอย่างหลากหลาย โดยมีภาษาเขมรเป็นภาษาราชการ รองลงมาคือภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เวียดนาม และจีน ในประเทศกัมพูชา มีการใช้สกุลเงินคือเรียวกัมพูชา อัตราแลกเปลี่ยนโดยประมาณ หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ เรียวกัมพูชา กรุงพนมเปญเป็นเมืองหลวงของประเทศกัมพูชา เดิมเมืองหลวงแห่งนี้ใช้ชื่อว่าจตุมุข พระราชวังหลวง หรือพระบรมมหาราชวังจตุมุขสิริมงคล ตั้งอยู่ที่กรุงพนมเปญ อาหารประจำชาติของประเทศกัมพูชาคือ อาม็อก มีลักษณะคล้ายห่อหมกของประเทศไทย โดยส่วนมากนิยมปรุงด้วยเนื้อปลาลวก พริกแกง และกะทิ ทำให้สุกโดยการนำไปนึ่ง สาเหตุหนึ่งที่คนในประเทศนี้นิยมรับประทานปลา เพราะเป็นอาหารที่หาทานได้ง่าย ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครูวาสีด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ